แมนูตอบบปโทัวรบโปถึง so, กับขอโทษขออภัยเลยทุกคนเด้อเนาะอันชำรผู้ที่จากปึ้มเข้ามาผู้ใดที่สนใจปึ้มเนาะทุกคนเนาะตอนนี้โปรฮกเก่าเก่าเข้าอันเข้าโปรไฟล์เมนูแล้วก็ทักข้อความเด้อทุกคนเด้อเนาะทักถามรายละเอียดทั้งนั้นราคาตอนนี้โปรฮกเก่าเก่าเนาะจะมีอยู่งสองสูตรเนาะสูตรน้อยเอ่อผู้ใดที่ยิบไปแล้วแนะนำสูตรน้อยมีแต่หัวกรอยเพียงเศนเก่าเก่าผู้ใดที่ยังหมูเป็นจัดดีเนาะรือว่าเป็นนั่นแล้วแต่ว่าบอกเองบาละเอียดแมนูแนะนำหัวไง โฮกเก่าเด้ออันนี้ก็ขอบใจเนาะ FC ทุกคนลูกค้าเนาะสามถึงได้เออมีถึงล้านกว่าก็มีเนาะล้านไปๆก็มีมาจากตาานนะ่างบ้านเนาะคนฝากมาทุกคนเหน็นปะเออ FC ลูกค้าเมนูคนนี้พนนเพคนว่วานนอันไปยิบบดวจันเนาะอันนี้กะเออโถเมืองเพคนว่าเออบางเทืีมันเกิดขึ้นกับความมากข,ของลูกค้าเด้อทุกคนเด้อผู้ใดที่เป็นมือไม่อย่าไปน,น้อยใจว่าเออ สร้างเพิ่นมีแล้วสร้างมีดังมีแล้วเนาะเพิ่นเปิดห้านแล้วยันเท่าบ่ดังยันเท่าบ,บ่ปังคือเพิน่นอย่าไปคืดทุกคนอย่าฟาวคืดเพราะว่าความมักของลูกค้าบอกคือกันบางทีงเขาเปิดห้านไม่ถ้าว่าเขาตังใจเฮ็ดตังใจเฮียน,เ,นเขาอาจจะยิบงามเขาอาจจะถึกใจลูกค้าจากเมื่อน,นี้กลายเป็นที่ว่าลูกค้ามาทดลอง เมื่อนาอาจจะลูกค้าจริงก็ได้เมื่อนาเจ้าอาจจะได้ลูกค้าประจําก็ได้เนาะคือยูมองใดใจใดนี่แหละถ้าว่าอยากยิบเท่าใดฝากมากหรือว่าอันโมหนเท่ากระทาเนาะนะทุกคนเห็นบอกมันต้องมีเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าเขาตั้งใจเฮ็ดตั้งใจเย็นนะผู้ใดที่อยากเป็นยิบชิ้นยิบแผ่นนะมือใหม่เนี่ยอย่าไป่อท้ออย่าไปน้อยใจทุกคนมื่อนี้เจ้ายังบอกมีขาประจําและเจ้ายังบอกเก่งเนาะเจ้ายังบอกเป็นแต่ว่าสิ่งที่เจ้าต้องมีคืออย่างความอดทนความตั้งใจทุกคนเฮ็ดบวชยุทธ์ปั๊บปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาสังเกตเนาะ ทุกคนแล้วมาเปลี่ยนเนาะห้องโบงามตัวใดห้องบขคักตัวใดเนาะเบิ้งแล้วชี้สำคัญครูมือนี้มีสูตรให้แล้วมีสูตรง่ายให้แล้วหัวเก็ดย้อบทตองไปคิดไลเองวิธีซอกความกว้างมีให้แล้วในปื่มวิธียิบชิ้นแต่ละย่างแต่ละย่างแต่ละสูตรมีให้แล้วนาอบอกว่าจะเป็นชิ้นโตตีนส่ง้างชิ้นหกป่อยเพียงชิ้นโตตีนสองดุหรือว่าชิ้นต่อส่ง้างเนาะก็มีให้เบิ้งวง่ายๆอยู่ในนี้แล้ว ยังบอเอาอยู่บอยังบอเอายังบอ,เ,อ,อบเพราะว่าราคาตอนนี้มันปูเลยได้เนาะมันจะปิดเมื่ออื่นนี่ได้ทุกคนเลยผู้ใดบอเอาก็กกคือผ่านสุๆดๆแต่สำหรับราคานี้นะเพราะว่าท้าวเออเจ้าไปเฮียนเองเนาะบางคนไปเฮียนทั้งสองเธอ,อมาเห็นเมนูเออมาเห็นคลิปเมนูมอล่อเลยทุกคนเลยตัดสินใจเอาทันทีเลยโอนปึ๊บเนาะเห็นเมนูปึ๊บทำปึ๊บโอนปึ๊บเลยเป็นอย่างเพราะว่าเขาไปเห็นมาสองมองแล้วแต่ว่ามันคือบังคลิปเมนูคือละเอียดแท้เออ บางเธอเข้าไปเฮียนมากเขาอาจจะบอกกาถามคือเมน,นูว่านั่นแหละบางเธอสร้างคนก,กับบอกบอกได้ของเจ้าบอกถามเนาะขอกับบอกแต่เจ้าถามนั่นแหละเออเห็นบอกกับมีหลายกรณีหรือบางย่างสร้างคนเบียกหลายเนาะคนบอกมีเวลาเทคแคร์เจ้าดูแลเจ้าบางเธอโหเก็ตความกว้างเมื่อก่อนความกว้างในี่ทุกคนได้โคตรโ่งยางแหงเพราะว่าเขาใส่สูตรตอก่างคน เที่ยวแต่ม้างกวางพูดหอมพูดมางตาบ,บางเธอชินลูกค้ากวางแล้วเออไปตัดออกไปตัดออกแล้วพอมาไล่บเถึงชงนิ้วชามนิ้วได้ต่อไม่ทุกคนบางเธอเออเอาสิ้นอันอันยิบแล้วกวางพูดไ้ตัดออกเที่ยวแต่ออดูเห็นบอแต่ว่า มื้อนี้เมนูมีสูตรดีมาแนะนําแล้วเจ้าบุต้องไปคิดไรอยากให้ปวดหัวมีสูตรไหมสูตรง่ายเป็นไหวปึ้มพริกชีวิตสางยิบซินเล้าคู่มือยิบซินเล้ามีทั้งหัวก่อยแล้วก็มีทั้งหัวกอ่กวกอยเพียงเลมน้อยนี่นะผู้ใดที่เป็นแล้วแต่บมเป็นหัวก่อยเพียงนะเอาเอาไปได้เนาะตอนนี้โปให้พิเศษพิเศษย่างแต่เมื่อนี้กับเมื่ออื่นเท่านั้นได้ทุกคนแลแ้วเมนูจะออกมาแบบ อัดลเลยเลยแต่เพราะว่ามันจะปิดโปรแลมอื่นนี้ผู้ใดอเอาท่านก็นท่านผู้ใดอเอาไ่ท่านก็นคือราคานี้มนจบเนาะปิดแล้วปิดเลย